คลิปนี้เรามาดูพระมหาอุเทนพูดถึงช่องโหนกระแสคดีดัง นำข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้ท่านเสื่อมเสียและเสียหายหรือไม่ และฝากถึงทนายกองทัพธรรม ช่วยดูแล จะเป็นอย่างไรมา ชมกันเลยครับ
เหมือนกับอุเทนพรหมินทร์ของผม ว่าเป็นอาตมาความจริงแล้วเป็นผู้ชายคนหนึ่งชื่อประเดิมมั้ง เป็นสายของสุจินต์บริหารวรเขตที่มาพูดแบบเนิบนาบเนิบนาบ แล้วก็พาดพิงถึงเบียร์คนตื่นธรรม ของคุณเดียนี้นะ ก็เลยทำให้เขาโกรธแล้วก็พูดไปทำนองว่าจีบปากจีบคอ เหมือนที่เบียร์เคยแซะอาตมาล้อเลียน กันแน่กันแหนในตอนนั้น อาตมาก็เข้าใจผิดไป แต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่า รายการ ช่อง ของโหนกระแสดัง ต่างหาก ที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ออกไปเผยแพร่ เขาจะแท็กรูปของอาตมาคู่กันกับเดียนี้ เดียเขาคงจะพูดเฉพาะส่วนของเขา อาจจะพาดพิง ด่าไปทั่วมั่วไปหมดจับแพะชนไก่ไปเรื่อยเนี่ย แต่เขาก็ไม่มีรูปของอาตมาอยู่ในที่ตรงนี้ แต่ว่าโหนกระแสคดีดัง กลับเอารูปของอาตมา แมะ แปะติดคู่กันกับเดียคนนี้ แล้วทำมา หลายคลิปละ ที่อาตมาไม่อยู่ในกรณีนั้นแต่ก็เอารูปของอาตมาเนี่ย ไปแท็กไปแปะติดไว้ในที่ตรงนั้น ช่องโหนกระแสคดีดัง มีรูปของ ทนายเดชา ทนายคลายทุกข์แล้วก็ท่านเรวัตไว้ชัดเจน ก็ไม่รู้ว่าเอามาเป็นยันกันเหนียวหรือเปล่า แต่ว่าการกระทำเช่นนี้ถือว่านำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่ทำมาสะดุดเป็นอย่างมากก็คือว่า เขาขึ้นหัวข้อว่าโดนแล้ว อวสานพระอุเทนเตรียมขุดหลุมฝังเสีย ใช้ภาพโปรไฟล์ระหว่างอาตมากับ เบียร์ไม่ใช่เดีย แล้วก็ เอาภาพอยู่ข้างหลังเป็นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่แรกอาตมาเห็นปุ๊บ ก็อยากจะดูว่าความจริงเป็นอย่างไร ถึงขนาดเขาจะฟ้องร้องเราไปที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติหรือไม่ แต่พอไปดูแล้วเป็นเรื่องของเดีย ที่มาด่า กราดไปทั่วมั่วไปหมดจะแพะชนแกละด่าไปเรื่อยเนี่ย ก็ไม่เป็นความจริง แล้วถามว่าการทำอย่างนี้ ช่อง โหนกระแสคดีดังเนี่ย จะเป็นความเสียหายแก่อาตมาไหม ก็น่าจะบอกว่า ถ้าคนไม่รู้ไม่เข้าใจข้อเท็จจริงแล้ว แล้วมาทำซะอย่างนี้ ก็จะเป็นเหตุทำให้คนนั้นเข้าใจผิด เวลาที่อาตมาภาพออกนอกพื้นที่ ก็จะโดนลูกหลงได้นะ อันนี้จึงขอฝาก คุณอนันตชัยชัยเดช ดูแลเรื่องข้อกฎหมายข้อนี้สักหน่อย รู้สึกว่าอาตมาภาพจะตกเป็นเหยื่อของการเผยแพร่ โดยการนำข้อมูลที่เป็นเท็จเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์มากมายเลย กล่าวขึ้นมา ด่าว่าต่างๆนานาอย่างเสียหาย ซึ่งก็เป็นความเท็จแทบทั้งหมด และผลเสียหายหรืออันตรายก็จะเกิดขึ้นกับอาตมาภาพได้ อันนี้คือ ความเสียหายที่จะเพิ่งเกิดขึ้นตามข้อกฎหมายที่ว่า อาจจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือแก่ประชาชน ที่เป็นข้อมูลเท็จนั้น ถือว่าเข้าต้องตามข้อกฎหมายนี้เลยทีเดียว ที่คนทั้งหลายนำข้อมูลเป็นเท็จ อย่างเช่น ช่องโหนกระแสคดีดังนี้ เข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ไม่เป็นความจริงเลย ทีนี้ถ้า เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเนี่ย อาตมาคิดว่า ทนายกองทัพธรรมน่าจะมาดูแลในข้อกฎหมายเรื่องนี้ ให้ชัดเจน ตามที่บอกว่าเราจะต้องช่วยกันปกป้องท่านมหาอุเทนนะ เพราะท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ท่านจะเป็นด่านแรกที่ออกมา ชี้แจงในข้อพิพาททางพุทธศาสนา ตามที่มหาเมได้กล่าวเอาไว้ ทีนี้ในเรื่องนี้ที่อยากจะขยายประเด็นต่อก็คือว่า ความอันตราย ที่น่ากลัวเลยจะเกิดขึ้นในสังคมไทย ที่อาตมาภาพก็เขียนชี้แจงไว้ในการก่อน แล้วว่า คือตั้งแต่ต้นเลย คือ เบียร์และเลี้ยวล้อมบริวาร เดียคนนี้เป็นต้น กำลังสร้างค่านิยมผิดให้แก่สังคมไทย ด้วยการที่ให้คนมาด่าว่า ด่าทอบริพาทกันและกัน อย่างหยาบหยาบคาย อย่างที่เดียคนเกลวราชเนี่ยพูดออกมา มีผลที่เกิดขึ้นแล้ว กลายเป็นว่าคนก็หันมาด่าพระด่าสงฆ์ ลูกศิษย์ก็รายงานให้ฟังว่า ไปขึ้นรถเมล์พระก็ขึ้นไปนั่งบนรถเมล์ด้วย พอพระลงจากรถเมล์คันนั้น คนที่เก็บตังค์พนักงานเก็บตังค์ในรถเมล์นั้น ก็ด่าพระสงฆ์ที่มาขึ้นรถเมล์ของตน อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ทราบข่าวว่า มีลูกที่ไปฟังธรรมจากเบียร์คนตื่นธรรม กลับมาก็ใช้สรรพนามกูกูมึงกับพ่อกับแม่ อันนี้คือความอันตรายที่จะเกิดขึ้นแล้วนะ ทนายกองทัพธรรม ต้องช่วยดูแลกันในเรื่องนี้สักหน่อย เพราะว่าคนเหล่านี้กำลังสร้างค่านิยมผิด ที่บอกว่า ด่าคนไม่ผิดศีลข้อที่4เนี่ย อาตมาก็เขียนชี้แจงแสดงไว้อย่างชัดเจนแล้ว ทั้งมุสาวาท ปิสุณวาจาพูดจาส่อเสียด ผรุสวาจาพูดจาหยาบคาย สัมผัปปราปะพูดจาเพ้อเจ้อ เป็นวจีกรรมสี่ที่อยู่ในศีลข้อที่4เริ่มที่มุสาวาทาเวรมณี ถ้าด่าคนกล่าวคำหยาบ ก็ผิดศีลข้อที่4ถ้ากล่าวคำส่อเสียดแซะกันแนะกันแหนล้อเลียน อย่างเช่นที่เบียร์ก็ล้อเลียนอาตมาภาพเนี่ย เอาไว้หลายคลิปเลย จ้าสาธุจ้า พ่อคุณเสียงไพเราะเพราะพริ้ง จีบปากจีบคอพูด ในขณะที่อาตมาภาพก็แสดงเอาไว้แล้วว่าธรรมชาติของการแสดงธรรมของอาตมาภาพก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่คลิปแรกจนกระทั่งมาถึงคลิปสุดท้ายนี้ เสียงก็อยู่ในทำนองนี้เหมือนเดิม อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ก็เพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นธรรมชาติของการแสดงธรรมของอาตมาภาพที่เป็นอยู่อย่างนี้มาโดยตลอด เขาก็ยังแซะกระแนะกระแหน กระทบกระเทียบล้อเลียนอาตมาภาพว่าเป็นสายันนิรันดรบ้างล่ะว่าเป็นสายันสัญญาบ้างล่ะ อันนี้คือการสร้างค่านิยมที่ผิดโดยเฉพาะผิด ศีลข้อที่4ที่เขาบอกว่าไม่เป็นการผิดศีลข้อที่4ทั้งปิสุณวาจาแซะกระแนะกระแหนล้อเลียน ทั้งผรุสวาจาพูดจาหยาบคาย แล้วก็ทั้งสัมผัปปราปะ พูดจาเพ้อเจ้อ ก็รวมอยู่ในศีลข้อที่4นี้แต่เบียร์คนตื่นธรรมบอกว่า ไม่ผิดศีลข้อที่4ค่านิยมที่ผิดเกิดขึ้นในอย่างนี้ถือว่าอันตรายในสังคมไทยเราที่พัฒนาการมาถึงขั้น ที่ใช้สรรพนามว่า ผมและคุณไปแล้ว คำว่ามึงกูมึงกูก็จะกลายเป็นคำหยาบไปโดยปริยาย ทีนี้ก็มา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ